มีความหวานพร้อมกับความสดใสมาให้ได้ชื่นชมกันครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินนำซิ่นตีนจกนะคะอ่าประเภทนี้เรียกว่าซิ่นเก้าแถวแต่ผืนนี้พิเศษกว่าค่ะ คือมีความยาวพิเศษ หรือจกให้ในความถี่เพิ่มขึ้น มีทั้งหมดสิบแถวค่ะ ปกติใช้เก้าแถวค่ะ แต่เราขยับความถี่ของเส้นนะคะ ให้ถี่มากขึ้นเพื่อให้การจกริ้ว เยอะมากขึ้นนะคะ นี่คือความพิเศษค่ะ สวยทุกมุม สง่าทุกองศาค่ะ พามาดูหัวซิ่นนะคะอ่าที่คุณเห็นไม่ใช่ด่างอะไรนะ เป็นเงาเห็นไหมคะ เป็นเป็นเงาสะท้อนจากแสงแดดค่ะ หัวซิ่นเป็นผ้าทอมือจากฝ้ายนะคะ ดูความละเอียดของหัวซิ่นค่ะ คนทอต้องทอบริเวณนี้ให้เสร็จ โดยที่ให้เข้ากับตัวซิ่นนะคะ ส่วนตัวซิ่นนะคะ การจกลายแบบนี้นะคะ ยืนด้วยฝ้ายค่ะ จกลายด้วยเส้นไหมสีชมพูอ่อนๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลายหมาวันหรือลายเครือวันนะคะ เป็นอันนี้คือจก ผสานการทอนะคะ ก็คือจกริ้วสิบเอ็ด แถวเสร็จหนึ่งครั้ง ตีเส้นได้หนึ่งครั้ง จกริ้ว สิบเอ็ดแถวเสร็จตีเส้นได้อย่างนี้นะคะ เรียกว่าซิ่นจกเก้าแถวปกติจะเก้าแถวขออภัยนะผืนนี้ เราเพิ่มความถี่ให้เป็นสิบแถวนี่คือความพิเศษค่ะครูรินรีวิวผ้าผืนนี้ให้เพราะว่าสวยจริงๆค่ะ สดใสแต่แอบหวาน เชิงนะคะ ลายมนสิบหกค่ะ ยืนด้วยฝ้ายและจกด้วยเส้นไหมเช่นเดียวกันนะคะ สีละมุนมากเลย แม้จะเอาชมพูกับแดงมาตัดกันแต่ผลงานผืนนี้ออกมา สวยละมุนสะอาดตาค่ะ เป็นความสดใสที่มีความสุภาพนะคะ อยากให้คุณได้สัมผัส อยากให้คุณได้ลองนุ่งผ้าสุโขทัยค่ะ แล้วคุณจะหลงรักค่ะ ผ้าแบบนี้เป็นผ้าทำมือจกลายโดยใช้ขนเม่นนะคะ เพราะฉะนั้นลายจะสวยยาวนาน ยี่สิบ ปีสีสวยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะกรินเย็บติดกันไว้แล้วที่บริเวณชายขอบของผ้าเรียกว่าเย็บบ่วงนะคะ ขนาดของซิ่นคือ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังของซิ่นนะคะ เราพยายามเย็บริ้วเย็บรอยให้ชนกันนะคะ เพื่อคุณที่นุ่งเส้นซิ่นเป็นคุณคุณจะได้นุ่งซิ่นได้เลยนะคะ ปกติบริเวณนี้เขาจะเก็บเก็บซ่อนไว้ด้านในนะคะ แต่ว่าครูรินเอามาโชว์ให้เห็นว่าเราเย็บติดกันไว้แล้วแบบนี้ค่ะ เพื่อคุณผู้ชมจะได้จินตนาการภาพออกนะคะ นี่คือความงามของผืนนี้ค่ะ สนใจทักถามไถ่ครูรินได้นะคะ บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ สอบถามได้ในหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ เฟซบุ๊ค ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ